DJ.
ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุไม่ถึง 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่มีมวยแก้ว
โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนสล็อตทุกท่านนะผมก็อยู่กับผมอีกครับซุปเปอร์แก๋วนะผมโอเคฮะวันนี้เราก็อยู่กับเกมโรมาถุย <laughs> Wild Bounty Showdown อีกเช่นเคยนะทุกคนนะกับเกม เอาเกม Wild Bounty Showdown ไง <laughs> อะไรของกูเนี่ยก็นะฮะเป็นเกมสาวคาร์บอยอะเนาะมาดูกันนะวันนี้เรามีทุนมา250นะครับผม let's go ฮะ กดไปเลยแล้วกันนะครับผมสักนิดนึงสักนิดนึง กดดูใจกันก่อนนะผม ไปเลย ก็เหมือนเดิมนะฮะได้เสียคลิปนี้ลงให้ดูนะครับผมใครที่ต้องการเครดิตฟรีนะฮะอู้นะครับผม อย่าลืมนะจ๊ะ มาที่ใต้คอมเมนต์เลยนะผม เครดิตฟรีที่ใต้คอมเมนต์นะฮะทุกคนอย่าลืมเด้ออันนี้สายฟรีนะฮะห้ามพลาดนะผมไอ้หมวก พีเคมาต่ออยู่เด้อขอหมวกได้ไหมอ่ะคูณ16แล้วอ่ะ หมวกได้ไหมอ่ะอุ้ยแก้ว อุ้ยมากุสตารุ่มนะผมอู้หูปืนได้ไหมปืนฝั่งทนเอาอู้ไม่ได้แล้วนะฮะจบแล้ว300แล้วนะทุกคนแก้วว่า มาจ้าที่สตารุ่มนะ มาจูสมาจูสมาจูสยาง กลับมาทุนแล้วอุ้ยได้ทางน้ำสตารุ่มนะคูณ2ได้น้อยจังอะ ดูกันนะว่าเราจะได้ scatter เร็วหรือเปล่านะเกมนี้สกูตี้สตารุ่มนะผมอุ้ยถ้าถังน้ำนะ อู้ไม่ได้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  เชื่ออะไรวะเนี่ยเสียดายนะผม ไม่ได้เป็นถังขวดน้ำนะอู้หูแก้วเลยเมื่อกี้ขวดน้ำหรือขวดเหล้าไม่รู้ ยอดนะครับ ไม่รู้ว่าเสียงอะไรนะทุกคนอาจจะเข้าคลิปเลยนะ โอ้ my god โอ้เย่ คุณได้ยินเสียงปะตรูตรูนะฮะเสียงก็เจาะอะไรไม่รู้นะฮะ ข้างบ้านนะอู้ว้าวเอานะฮะ เต่าอู้320 What the fucker หิวตีนวัยรุ่นเมื่อไรจะโดนส้นตีนก็รอมานานตั้งหลายปีหูแก้วฮะ สุดยอดไปเลยวิจัยใหญ่นะผมโอ้โหเว้ยไม่ต้องซื้อก็เฟียวได้ ไป50ทุกคน500แล้วนะฮะเรามาเนี่ย1เท่าแล้วนะเพราะเรามา250แล้วโอ้โหเหลือจะเชื่อเลยอยากเชื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> มาผม เอาว่ะ Wild Bounty Showdown ไม่ทำให้เราผิดหวังนะ เรื่อยๆนะ โอ้ รุ่มไปฮะไม่ไหลเนาะ อุ้ยไหลอ่ะไหลว่ะ อันนี้ไหลนะฮะว่าวจัดเลย ขออยากซื้อจริง มีสิทธิ์เข้าไปเนี่ย แต่เป็นพันน่าจะตุ้มนะฮะโอ้โหไม่ไหล โอ้ มาแล้วจู้อุ้ยปันแค่นี้นะฮะ เข้า scatter มันจะขนาดไหนวะเนี่ยไหลปะวะ ขอ scatter อุ้ยมาฮะดอกนี้ตามนะอุ้ย100 ซาวนะฮะโอ้โหมาก้อนมาก้อนมาก้อน น่าจะได้คูณเยอะกว่านี้หน่อย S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  โอ้100 ทีนะทุกคน กดมาที่100 ทีนะ scatter ไม่มีแล้วกลับมาทุนด้วยนะโอ้โหอะไรครับเนี่ย ไปต่อฮะ ได้แค่1 เท่านะครับผม เราน่าจะซื้อนะที่ได้500มาก่อนหน้านี้ อะไรฮะไปเรื่อยๆเด้อ เราจะไม่ซื้อนะฮะจนกว่า scatter จะเข้าเอง ดูกัน combo ดีขนาดนะฮะคูณ16เลยทีเดียวเมื่อกี้ ไปคูณไปลูก2ครับผมเลยกับ4นะฮะแล้วก็8นะครับผม16โอ้ยดอกในตาเริ่ม540 บาทครับผมโอ้มาเกิดนะโอ้โห ของแท้นะ ก็นึกว่าจะหมดนะที่ไหนได้แตกเฉยเลยยัดเท่600เว้ยได้หลายกว่าเมื่อกี้200เนี่ย800นะทุกคนโอ้โหมาฮะคูณมาเรื่อยๆนะตอนนี้คูณ8ไป มาน้อยนะนี้ ตารุ่มนะทางน้ำมาอีกแล้วตารุ่มนะโอเคตารุ่มนะผมโอ้ตารุ่มนะโอ้โห 1,400แล้วทุกคนโอ้มาเกิด เอาว่ะ มาแล้วว่ะ 1,400แล้วทุกคนโอ้ my god โอ้ my god ตารุ่มนะผม ไหลไปยาวๆนะหูแตกยิ้วยั่วจ้า ขนาดข้างในยังไม่เข้านะเนี่ยข้างนอกบึ้มบ้ามมากนะทุกคน1,400แล้วทุกคนจากคูณ200นะ เลิกได้ตั้งนานแล้วนะแต่ขออนุญาตอีกนิดนึงเผื่อเข้า scatter เด้อ เลิกนะฮะขอ scatter หน่อยพี่ กำไรตอนนี้มาที่นะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลเมื่อกี้เลยนะฮะได้มาทั้งหมดเนาะ5-6 เท่านะฮะได้กำไรมาที่6 เท่าเนาะ ประมาณนั้นนะผมโอ้โห มาได้ไหม มาแล้วมาแล้วโอ้วายเยอะแยะไม่ combo เหลือ 1,200แล้วนะทุกคน เอาหน่อยพี่ ตารุ่มนะมาแล้วโอ้ไม่ได้เวล ไปต่อฮะ เอาแน่เอาแน่ เอาหน่อยพี่ นิดนึง แล้วว่ะ ตารุ่มนะ อุ้ยผู้ชายโอ้ไม่ลงเนี่ย ได้ฮะ โอเคทุกคนไม่เข้าเลยนะ scatter แล้วเราจะซื้อไปเลยแล้วกันนะฮะก็เหมือนเดิมเด้อได้เสียลงให้ดูเนาะอันนี้ก็อยู่ที่เรานะทุกคนได้แล้วก็ควรเลิกนะมาตั้ง1,200นะอันนี้เราจะซื้อไปเลยแล้ววัดใจไปด้วยแล้วกันนะผมไม่เอาไม่เอา ขออนุญาตเป็นยี่แล้วกันนะผมเป็น20เนาะ เท่าไหร่เลย 1,500นะโอ้โหถ้าซื้อตอนแรกน่าจะซื้อได้นะได้แค่เป็น10ครับผมลุยกันเลยนะฮะโอเค ขอให้เข้านะฮะขอให้ได้ขอให้โดนเพราะเราซื้อไปตั้งเรากดมาตั้ง150ครั้งนะไม่เข้าเลยเนาะผมก็ขออนุญาตแล้วกันเนาะขออนุญาตซื้อไปเลยแล้วกันเนาะ โอเคนะเอนะฮะไม่มาเนาะ ขอได้เด้อตาดีเด้อ ตอนนี้เราก็ถือกำไรอยู่1เท่านะทุกคน อุ้ยเอาอุ้มนะฮะมาแล้วจู้ตารุ่มนะอุ้ย400 400 400เอา มาแล้วจู้กำไรมาแล้วจู้ เอาละไม่ใช่กำไรดิทุนดิ เราซื้อ750นี่ ลืมนะฮะ <laughs> ลืมตัว 4 ครั้งครับผม enjoy enjoy หน่อยพี่ โอ้ ว่ากูโดนว่ะตาเนี้ย โอ้ ว่ากูโดนว่ะทุกคนตารุมโดนจริงๆฮะไม่ไหลว่ะ เนี่ยได้500นะฮะ ถ้าเลิกตอนนี้ได้กำไร3เท่านะครับผมแต่ถ้าไม่เลิกตอนนี้นะอาจจะเสียก็ได้แต่ก็บ่เป็นหยังครับผม ลุยไปเลย ไปให้สุดนะทุกคน แต่ที่จริงซื้อเบ็ด10มันก็ไม่เคยแตกนะ คิดถูกคิดผิดวะเนี่ย <laughs> โอเคอู้ไม่ไหลอีกแล้วน่าเบื่อ เอาแล้วไงอารุมนะไหลแล้วครับผมจังหวะนี้คูณ16 750โอ้ 1,100โอเค วู้ เอ้า กลับมาเร็วเด้อทุกคน ให้โดนคงยากตามดวลพี่แข่งด้วยสิไอ้น้อง ไหลไปฮะโอเคนะรอบนี้น่าจะพอแล้วนะทุกคน แต่ไม่น่าจะไปต่อแล้วออกแค่นี้ก็ได้นะครับผม 3-4 เท่านะได้4เท่าเนาะ อุ้ยตา อีพี่ ตารุมนะไหลอีก เรียบร้อยฮะ 2,000 ฮะ โอ้โห อิ่มอกอิ่มใจนะฮะ อันนี้นะสำหรับใครนะที่ต้องการเครดิตฟรีก็อย่าลืมเด้อ add ไปที่ไม่ใช่ add นะผม ใต้คลิปนี้เลยนะผมใต้คลิปนี้นะกดไปตามลิงก์ได้เลยบอกว่ามาจากช่องซุปเปอร์แก๋วนะครับผมรับทันทีเลย50 บาทนะครับผมเครดิตฟรีเด้อใครที่สนใจเครดิตฟรีนะฮะไม่ต้องฝากนะผมเพียงแค่บอกว่ามาจากช่องผมเนาะนี่ฮะไป นะฮะ มาอีกหรือเปล่าหมุนสุดท้ายบึ้มบึ้มไม่มีท้ายพายุนะโอเคได้มาที่ 2,000 นะกับทุน200 นะอิ่มอกอิ่มใจทุกคนเจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้นะ กราบสวัสดีครับไปครับผม